พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่แปดสิงหาคมครับ เราจะเริ่มกันนะครับด้วยเรื่องราวที่มัน เกี่ยวข้องกับ ภาวะที่ที่จะต่างจากประเทศเราออกไปครับประเทศเรานี่การเมืองยังคลุมเครือนะครับยังไม่รู้ว่ามันจะ มันจะมีผลออกมาอย่างไงในภาวะที่ที่เราก็ค่อนข้างจะ ตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะครับในความรู้สึก แต่ว่าไปที่สหรัฐครับสหรัฐได้ได้มีการเอาจริงเอาจังในการเร่งทดสอบระบบจัดการยวดยานอัตโนมัตินะครับในปัจจุบันนี้ องค์การเพื่อความปลอดภัยในการเจรจา เรื่องราวที่เกี่ยวกับการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติหรือ เอ็น เอส ที เอส เอ นะครับของสหรัฐอเมริกากำลังทดสอบและประเมินผล ระบบยวดยานอัตโนมัติขึ้นในเมืองต่างๆรวมหกเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ดูเหมือนว่ากระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปดังกล่าวนั้นจะถูกคณะกรรมการที่ทำหน้าที่กำกับดูแลหน่วยงานนี้ ที่เรียกว่า เอ็น ที เอส บี เร่งรัดให้เร่งกระบวนการทั้งหมดให้เร็วขึ้น เพื่อสามารถนำมาใช้ได้โดยเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจบ้านเราก็ปัญหาเรื่องของยวดยานเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับถ้ามีการจัดการแบบนี้ได้ ก็ดูเหมือนจะดีแหละครับ สาเหตุที่เป็นมานะครับเป็นที่มาที่ไปของการเร่งรัดดังกล่าวคืออุบัติเหตุร้ายแรงสองเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์แรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นิวเจอร์ซีย์ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ที่ฟลอริดานะครับ ทั้งสองเหตุการณ์นั้นเกิดจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เรียกว่ารถรถทรัคนะครับได้ชนเข้ากับรถโดยสารรับส่งนักเรียนก็เป็นเหตุให้เด็กๆนักเรียนจำนวนหนึ่งเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจครับ บ้านเรานี่ก็ชนกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับบนถนนหลวงเนี่ยนะครับ ระบบยวดยานอัตโนมัติที่ว่านี้ประกอบด้วยสองส่วนที่สำคัญส่วนแรกคือขีดความสามารถที่จะพูดคุยกันได้ระหว่างรถรถต่อรถ ด้วยกันนะครับคือหมายถึงว่าระหว่างรถยนต์ต่อรถยนต์ด้วยกัน ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า vehicle to vehicle นะครับหรือ วี ทู วี ในเวลาเดียวกันนะครับรถแต่ละคันก็ต้องคุยกัน กับเครือข่ายและการเจรจาทั้งหมดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณไฟจราจรและระบบเพื่อควบคุมการจราจรโดยรวมทั้งหมด วัตถุประสงค์หลักในการสร้างระบบการขับขี่ยวดยานแบบอัตโนมัตินี้ขึ้นมาก็คือเพื่ออำนวยให้เกิดความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับระบบ วี ทู วี ที่เป็นการติดต่อระหว่างรถแต่ละคันซึ่ง ซึ่ง เป็นการติดต่อซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ในระหว่างการจราจรนั้นจะถือว่าเป็นเรื่องที่จะปลอดภัยนะครับเกิดเกิดการรับรู้ก่อนจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวช่วยกำหนดทั้งความเร็วช่วยกำหนดระยะทาง ซึ่งอยู่เป็นระยะห่างระหว่างกันนะครับนั่นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในขณะเดียวกันระบบขับขี่อัตโนมัติที่จะเข้าทำหน้าที่แทนคนขับ Overdrive นะครับทันทีที่ ในกรณีที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแน่ๆจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดอุบัติเหตุลงอย่างมากมายมหาศาลได้อย่างแน่นอนนะครับ การสื่อสารรถยนต์ กับระบบการจัดการจราจรอัตโนมัตินี้ก็จะช่วยให้ผู้บริหารระบบสามารถจัดการจราจรได้ดีขึ้น คล่องตัวขึ้นนะครับล่วงรู้สภาวะบนท้องถนนได้ดีภายใต้ข้อแม้ว่ารถทุกคันบนถนนทุกเส้นต้องถูกติดตาม จากระบบไปในทุกคนทุกแห่งที่เดินทางไปครับ จากนั้นทั้งระบบ จัดการการจราจรจะต้องตกอยู่ในเครือข่ายเดียวกันและพูดคุยกันได้อีกเหมือนกันที่เรียกว่า วี ทู จี Vehicle to Grid นะครับ ทั้งหมดนั้นคือแนวความคิดของระบบที่น่าสนใจอย่างมากครับเนื่องจากโดยพัฒนาการของเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน ในทุก ทุกวันนี้นะครับระบบจัดการยวดยานอัตโนมัตินี้สามารถทำได้แล้วนะครับ และก็น่าจะลดจำนวนอุบัติเหตุกับปริมาณการเสียชีวิตจากการจราจรลงได้มากอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องต้องมองนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตกันด้วยด้วยอุบัติเหตุเนี่ยมากเหลือเกินนะครับในในภาวะของเราแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ มีการขับรถโดยประมาทมีอะไรต่อมีอะไรกันมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะใช้ระบบการจัดการยวดยานอัตโนมัตินี้เข้ามาช่วย มันจะลดปริมาณการเสียชีวิตลงมากนะครับหรือการลดปริมาณการเกิดอุบัติเหตุลงได้มากครับ ถึงกระนั้นนะครับเมื่อนำมาปฏิบัติจริงก็ยังมีอุปสรรคสำคัญสำคัญอยู่หลายอย่างด้วยกันครับในกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับปัญหาของที่นั่นไม่ใช่เรื่องของเอกชนครับ เพราะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ดูเหมือนพร้อมจะพัฒนาระบบร่วมกับเอกชนด้วยกันมาพักใหญ่แล้วนะครับปัญหากลับอยู่ที่ภาครัฐในแต่ละท้องถิ่นว่าจะสรรหางบประมาณเพื่อการติดตั้งเครือข่ายและระบบจัดการเจรจาอัตโนมัติได้ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งการครอบคลุมน้อยลงเท่าไหร่ประสิทธิภาพก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้นอันนี้เป็นประเด็นปัญหาสำคัญนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของผู้ใช้รถยนต์นี่แหละครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ถ้าหากว่ารถในระบบจัดการยวดยานอัตโนมัติที่ว่านี้ต้องเป็นรถรุ่นใหม่นะครับที่ต้องซื้อหากันใหม่ทั้งหมด คำถามก็คือว่าใครจะซื้อมากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับตัวเมืองในแต่ละเมืองก็จำเป็นต้องมีงบประมาณในการทำนุบำรุงและรักษาระบบ งบประมาณเพื่อการนี้ต้องรีดออกมาจากประชาชนในเมืองทั้งสิ้นนะครับผู้ใช้ยวดยานจะยินดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกัน สุดท้ายเรื่องใหญ่และชวนปวดหัวที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับภายใต้ระบบจัดการยวดยานที่ว่านี้ใช่ว่าจะปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใครจะเป็นผู้ผิดนะครับใครคือผู้จะจ่ายค่าเสียหาย เจ้าของรถผู้ผลิตรถเจ้าของระบบหรือผู้บริหารระบบอันนี้ก็เป็นความซับซ้อนอีกระดับหนึ่งนะครับกฎหมายเรื่องการจราจรอาจจะต้องรื้อกันทั้งระบบเลยทีเดียวก็ก็ว่าได้นะครับมันอาจจะมีผลดีที่เราผมผมได้พูดถึงมาแต่ต้นแต่ว่าพอมาถึงปัญหาเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องมีเจ้าภาพแหละครับว่าใครจะเป็นคนจัดการถ้ามันเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นมาอีกอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญทีเดียวครับ เอ่อเรามาถึงเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องของภาวะนะครับภาวะของ ของนมแม่เนี่ยนะครับกำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวกำลังเป็นข่าวครึกโครมกรณีที่บริษัทฟอนเทรานะครับผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์นมรายใหญ่ของนิวซีแลนด์ออกมายอมรับว่าผลิตภัณฑ์ของตนเองนั้นโดยเฉพาะนมผงสูตรทารกและก็เครื่องดื่มสำหรับออกกำลังกายปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียนะครับ การปนเปื้อนนี้อาจจะทำให้ผู้บริโภคล้มป่วยด้วยอาการลักษณะของอาหารเป็นพิษนะครับการยอมรับดังกล่าวนั้นก็ทำให้หลายประเทศในเอเชียเนี่ยซึ่งก็รวมถึงจีนมาเลเซียเวียดนามและก็ไทยเราที่นำเข้าผลิตภัณฑ์นมจากบริษัทนี้ ต้องเก็บสินค้าดังกล่าวออกจากตลาดในทันทีครับโดยที่จีนเวียดนามและรัสเซียก็สั่งระงับการนำเข้าผลิตภัณฑ์นมที่มีปัญหาของฟอนเทราไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นจุดที่ที่ระงับกันก่อนนะครับในตอนนี้แน่นอนว่ากรณีนี้นะครับย่อมทำให้ชื่อเสียงของนิวซีแลนด์ในฐานะประเทศผู้ส่งออกอาหารที่มีมาตรฐานคุณภาพสูงนะครับนิวซีแลนด์เนี่ยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต้องด่างพร้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแม้ว่าจะยังมีรายได้ผู้เจ็บป่วยผู้เจ็บป่วยล้มตาย ที่ที่สำคัญนะครับหรือมีปัญหาร้ายแรงใดๆจากบริษัทโภคภัณฑ์นมเปื้อนดังกล่าวเข้าไป ผิดกับกรณีนมผงนะครับทารกของจีนที่ปนเปื้อนสารเมลามีนที่เป็นกรณีอื้อฉาวใหญ่โตไปทั่วโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับซึ่งทำให้มีทารกเสียชีวิตหกราย จากการที่เป็นนิ่วที่ไตนะครับหลังจากดื่มนมปนเปื้อนสารเมลามีนเข้าไปในตอนนั้นแล้วก็ยังมีทารกที่ล้มป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลอีกมากกว่าครึ่งแสนนะครับ แม้ทางการจีนจะลงโทษบริษัทผู้ผลิตและดำเนินมาตรการควบคุม ภาคผลิตภัณฑ์อาหารที่เข้มงวดยิ่งขึ้นแต่ก็ยังคงมีรายงานนมปนเปื้อนสารเมลามีนเกิดขึ้นให้เห็นอีกนะครับ กรณีข้างต้นนั่นแหละครับทำให้บรรดา คุณแม่ชาวจีนหลายคนที่ตัวเองไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูกต้องหาพึ่งทางเลือกอื่นแทนครับซึ่งทางเลือกอื่นที่ว่าก็คือนะครับก็คือต้องพยายามที่จะต้องหาตัวช่วยนะครับคือการพึ่งน้ำนมจาก จากเต้าที่มีการซื้อขายกันในตลาดออนไลน์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียวนะครับ จากรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ก็บอกว่าการซื้อขายน้ำนมแม่จากเต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจออนไลน์ที่กำลังบูมอย่างมากในตลาดจีนขณะนี้ครับและยังสร้างรายได้ให้กับ คุณแม่ชาวจีนที่มีน้ำนมเหลือเฟือจากการป้อนนมลูกของตนเองนะครับแล้วก็ปั๊มออกมาขายคุณแม่ที่ตัวเองไม่ค่อยมีน้ำนมป้อนลูกแล้วก็ไม่ประสงค์จะให้ลูกกินนมผงนะครับ ซี เอ็น เอ็น ได้ยกกรณีของ นางหยานแม่ชาวจีนที่ขายน้ำนมจากเต้าตัวเองผ่านเว็บไซต์นะครับ เป็นตัวอย่างเธอก็บอกว่าไม่ต้องการให้น้ำนมที่เหลือจากการป้อนลูกของเธอจนอิ่มแล้วให้เสียไปเปล่าๆนะครับ และก็ได้ยินมาว่าแม่คนอื่นที่น้ำนมเหลือก็เอามาประกาศขายทางอินเทอร์เน็ตก็เลยทำบ้างครับซึ่งการขายน้ำนมจากเต้าของเธอสำหรับหนึ่งเดือนเธอได้เงินมาประมาณ ห้าพัน หยวนนะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ในรายงานไม่ได้บอกว่าแลกกับน้ำนมในปริมาณเท่าใดนะครับแต่เมื่อเทียบกับค่าน้ำนมที่ใช้ป้อนทารก รายหนึ่งต่อเดือนแล้วก็ถือว่าแพงแพงกว่าเท่าตัวเลยแหละครับ อย่างไรก็ดีนะครับก็มีคำเตือนจากวงการแพทย์และผู้เชี่ยวชาญถึงอันตรายของน้ำนมแม่ที่ซื้อขายกันโดย ในตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งยังถือเป็นตลาดธุรกิจสีเทา ในจีนเป็นธุรกิจสีเทาในจีนนะครับเนื่องจากยังไม่มีกฎหมายรองรับครับโดยชี้ว่าน้ำนมดังกล่าวอาจทำให้ทารกมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคร้ายๆต่างๆได้ง่ายนะครับอย่างเช่นเชื้อ เอช ไอ วี แต่นอกจากนี้ก็มีน้ำนมแม่ที่ซื้อขายกันในตลาดสีเทานี้นะครับอาจไม่ได้รับการรักษาที่ได้มาตรฐานที่จะสงวนไว้ซึ่งคุณค่าทางอาหารของน้ำนมแม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่สำคัญคนก็เลยหวังว่าถ้าจะให้ดีนั้นธนาคารน้ำนมที่จีนได้เปิดขึ้นที่โรงพยาบาลแม่และเด็กกวางกวางโจวนะครับในเมืองกวางโจว เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและอีกสัปดาห์ให้หลัง มีการเปิดธนาคารน้ำนมเพิ่มขึ้นอีกแห่งที่เมืองนานจิงนะครับในมณฑลเจียงสูก็น่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่ที่ไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูกพึ่งพาได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่น่าน่าคิดกับเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่กัมพูชาครับไปที่กัมพูชาลักษณะบ้านเมืองก็จะคล้ายๆบ้านเราในขณะนี้เหมือนกันครับ สมรังสีก็ปลุกม็อบชุมนุมใหญ่นะครับปลุกม็อบชุมนุมใหญ่ก็ร้อง ยู เอ็น ยื่นมือปลดล็อกทางตันนะครับทางการเมืองรัฐมนตรีมหาดไทยชี้ทำไม่ได้นะครับมันขัดกับกฎหมายและก็นักวิเคราะห์ก็มองเลือกตั้ง เปิดภาพชัดชาวกัมพูชาไม่ปลื้มผลงาน ซี พี พี ครับ ฝ่ายค้านได้ฐานเสียงกลุ่มวัยรุ่นนะครับได้ฐานเสียงของกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกัมพูชานะครับก็เป็นเป็นการต่อสู้กันระหว่าง นัยยะของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนะครับ สถานการณ์การเมืองในกัมพูชาก็เพิ่มดีกรีความร้อนระอุขึ้นอีกนะครับในขณะนี้หลังจากเมื่อ สองสามวันก่อนนะครับสมรังสีหัวหน้าพรรคกู้ชาติกัมพูชา ซี เอ็น อาร์ พี เนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นพรรคฝ่ายค้าน ก็ได้ประกาศปลุกม็อบชุมนุมใหญ่ในกรุงพนมเปญครับเมืองหลวงของกัมพูชานะครับก็ก็ดำเนินการตั้งแต่วันที่หกสิงหาคม ทั้งนี้ก็เพื่อเรียกร้องให้สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เข้ามาช่วยแก้ปัญหาการเลือกตั้งในประเทศที่ยังตีบตันเหลือเกินนะครับในในในภาพลักษณ์นี้ โดยที่พรรคฝ่ายค้านอ้างว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นและไม่ยอมรับการประกาศชัยชนะของพรรคประชาชนกัมพูชา ซี พี พี ของสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับ ขณะที่บทวิเคราะห์ที่มีออกมาก็ชี้ว่าการเลือกตั้งทั่วไปในกัมพูชาครั้งนี้เปิดเผยให้เห็นว่ามีชาวกัมพูชามากขึ้นนะครับที่ไม่มีความสุขกับการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ของสมเด็จฮุนเซนอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับก็มีการพูดกันไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะชุมนุมกันใหญ่ ครั้งใหญ่นะครับเพื่อขอให้ ยู เอ็น เข้ามาและแก้ปัญหาการเลือกตั้งเพื่อปกป้องชัยชนะของชาวกัมพูชาอันนี้เป็นเอ่อเป็นคำพูดของสมรังสีนะครับที่พูดว่าเมื่อวานนี้แหละครับเมื่อวานนี้จะเป็นการชุมนุมใหญ่ สมรังสีก็ได้กล่าวกับกลุ่มผู้ชุมนุมในกรุงพนมเปญนะครับทั้งนี้ขณะที่คณะกรรมการเลือกตั้งแห่งชาติ เอ็น อี ซี นะครับได้เปิดเผยว่าจะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ครับพรรค ซี พี พี ก็อ้างว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะนะครับโดยได้ที่นั่งในสภา หกสิบแปด ที่นั่งครับส่วน ซี เอ็น อาร์ พี นั้นได้ ห้าสิบห้า ที่นั่งซึ่งถือว่าก็สูสีนะครับ สมัยครั้งที่แล้วนี่ไม่สูสีคือ เก้าสิบ กับ ยี่สิบสาม ครับตอนนี้ก็ก็ชัดเจนนะครับ จากที่นั่งในสภาทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่นั่งแต่พรรค C เอ่อ ซี เอ็น อาร์ พี อ้างชัยชนะเช่นกันนะครับโดยเชื่อว่า ซี เอ็น อาร์ พี ได้ที่นั่งไป หกสิบสาม ที่นั่งครับ ส่วน ซี พี พี นั้นได้ หกสิบ ที่นั่ง พรรค ซี เอ็น อาร์ พี ยังกล่าวหาว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นในการเลือกตั้งด้วยนะครับเนื่องจากมีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่สูญหายไปจากทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์มากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านชื่อคือ หนึ่งล้านสามแสนชื่อนะครับ อย่างไรก็ดีครับในเสาเคียงในสายเคียงนะครับสายเคียงเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยของกัมพูชาก็ยืนยันว่าข้อเรียกร้องของ ซี เอ็น อาร์ พี นั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับแล้วก็บอกว่าการให้ประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาร่วมสอบสวนกล่าวหาว่ามีความผิดปกติ ในการเลือกตั้งนั้นยังเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายของกัมพูชานะครับการให้ความเห็นของสายเคียงยังมีขึ้นหลังจากที่ เอ็น อี ซี ประกาศเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าคณะกรรมาธิการสอบสวนร่วมระหว่างสองพรรคการเมืองและ เอ็น อี ซี นั้น มีอันต้อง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 พับไปแหละครับต้องว่าอย่างนั้นเพราะพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ยืนกรานว่าจะให้ ยู เอ็น เข้ามาร่วมในคณะกรรมการ ในการทำงานครั้งนี้ด้วยครับ ขณะเดียวกันครับความเห็นของนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ของกัมพูชาแม้จะไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่สมเด็จฮุนเซนจะยังกุมอำนาจบริหารประเทศต่อไปได้อีกสมัยเป็นเวลา ห้า ปีก็ตามแต่ผลการเลือกตั้งที่ปรากฏก็สะท้อนนะครับสะท้อนได้เห็นถึงสัญญาณที่ประชากรวัยรุ่น กัมพูชาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศที่ชัดเจนมากขึ้นอันนี้เป็นภาพที่ชัดนะครับเราได้พูดกันมาในในช่วงก่อนแล้วนะครับสำหรับ การเลือกตั้งในกัมพูชานี้ ก็มีการระบุว่าในท่ามกลางสภาพการที่ชาวกัมพูชาจำนวนมากเริ่มเห็นว่านโยบายของพรรค ซี พี พี เอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่มคนเล็กๆครับแต่ทำให้ช่องว่างระหว่างความยากจนนั้นถ่างกว้างขึ้น ความรู้สึกไม่พอใจก็ยังก่อตัวในหมู่ข้าราชการพลเรือนมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยข้าราชการชั้นผู้น้อยมองว่าผู้บังคับบัญชาร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เงินเดือนของพวกพวกเขาเองนะครับก็ยังย่ำอยู่กับที่ ยังยังไม่ได้เติบโตตามเหมือนกับที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้รับผลประโยชน์นั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์ก็มองว่าสมเด็จฮุนเซนคงจะมุ่งสนใจที่จะรักษาการยึดกุมอำนาจของตนเองไว้มากกว่าที่จะปฏิรูปนโยบายใดๆของพรรคเพื่อจะให้เกิดความนิยมกลับคืนมานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่สำคัญ ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเราต้องดูนะครับเพราะว่าในในระดับของอาเซียนเนี่ยเราก็หวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันจะ มีการพัฒนาร่วมกันแต่ถ้ามองตามนี้แล้วเนี่ยก็ก็ลำบากนะครับมันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างในเชิงการเมืองคือเสาที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการเมืองความมั่นคงทางการเมืองเนี่ยเราไม่ค่อยจะมั่นคงกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ เอ่อไปที่ฝรั่งเศสครับคงยังจำกรณีที่มีอัญมณีนะครับหายนะครับที่การถูกโจรกรรมเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าบริษัทประกันอรอยของอังกฤษก็เสนอเงินรางวัลหนึ่งล้านยูโรนะครับก็ราวสี่สิบล้านบาทให้แก่ผู้ที่ให้เบาะแสเกี่ยวกับการปล้นอัญมณีมูลค่า หนึ่งร้อยสามล้านยูโรนะครับไปจากโรงแรมคาร์ตันในเมืองคานประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยแถลงการของรอยที่ออกมาเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมก็ระบุว่า เงินรางวัลหนึ่งล้านยูโรนั้นจะมอบให้กับบุคคลแรกนะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปล้นอัญมณีดังกล่าวแล้วก็นำไปสู่การ ได้อัญมณีคืนนะครับโดยทางรอยจะได้ ได้ให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลไว้สำหรับการติดต่อกับทางบริษัทเป็นการส่วนตัวอันนี้ก็เป็นการปล้นซ้ำเลยนะครับปล้นวันนี้พรุ่งนี้วันมะรืนปล้นอีกอะไรแบบนี้ เหตุการณ์ปล้นอัญมณีดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในการปล้นอัญมณีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกครับเหมือนที่เราเห็นในหนังกันนะครับส่วนใหญ่ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเมื่อมือปืนบุกเข้าไปปล้นอัญมณีที่จัดแสดงอยู่ที่โรงแรมคาร์ตันในเมืองคานนะครับ โดยคนร้ายนั้นได้สวมผ้าคลุมศีรษะแล้วก็ใช้ปืนพกกึ่งอัตโนมัติจี้ยามและพนักงานเอาไว้ก่อนที่จะกวาดอัญมณีที่แสดงอยู่ไปหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยคอและก็ต่างหู และก็หลบหนีไปได้ครับ ตามข่าวก็ระบุว่าห้องจัดแสดงอัญมณีจัดขึ้นที่ปีกด้านหนึ่งของโรงแรมที่สามารถเข้าถึงได้โดยตรงจากถนนนะครับแล้วก็มีรายงานว่าคนร้ายได้เข้าไปยังห้องจัดแสดง ผ่านทางหน้าต่างที่เดินไปยังระเบียงได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนขยายที่บอกว่าทำไมมันถึงได้ได้ขโมยกันง่ายนักหนานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่สำคัญ เอ่อภาวะที่เกิดขึ้นในในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เราต้องมานั่งมองกันนะครับมาที่อาเซียนอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่พม่า ใกล้ๆบ้านเรานี่นะครับ เอ่อเมื่อวานนี้สหประชาชาติได้รับแจ้งว่ารัฐบาลพม่านะครับได้ปลดประจำการทหารเด็กทั้งหมดหกสิบแปดคนออกจากกองทัพทหารเด็กนะครับซึ่งเป็นการปลดประจำการทหารเด็กครั้งใหญ่ที่สุดหลังจากการลงนามในข้อตกลงควบคุมการเกณฑ์ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเข้าเป็นทหารนะครับระหว่างสหประชาชาติกับรัฐบาลพม่าครับพร้อมกับมีการเรียกร้องไปยังกลุ่มชาติพันธุ์และก็กองกำลังไม่ทราบฝ่ายในพม่าให้ยุติการจ้างทหารเด็กครับ นางชรินีพาหุกุณานะครับชรินีพาหุกุณาเนี่ยเป็นผู้แทนขององค์การยูนิเซฟในพม่าก็ระบุว่าถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วที่พม่าจะต้องปล่อยทหารที่เป็นเด็กทั้งหมด ขณะที่นาย อาโชกนีแกมนะครับผู้ประสานงาน ยู เอ็น ในพม่าก็กล่าวว่าตนมีความสุขมีความสุขนะครับที่ได้เห็นการปล่อยตัวในวันนี้และพูดเสมอว่าค่ายทหารไม่ใช่สถานที่สำหรับเด็กที่จะเติบโตทั้งนี้การเกณฑ์เด็กเข้าเป็นทหารในพม่านั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดมีการปลดประจำการทหารเด็กออกจากกองทัพพม่าตั้งแต่ปีที่แล้วรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนครับอย่างไรก็ตามครับในกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนั้นยังคงมีการเกณฑ์เด็กเข้าเป็นทหารอยู่นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลนั้นได้ปลดมาวันเมื่อวานนี้ก็ปลดออกไปอีกหกสิบแปดคนครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่ไต้หวันครับมีรายงานของ บี บี ซี ก็บอกว่านายแอนดรูหยางนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไต้หวันที่รับตำแหน่งได้เพียงหกวันเท่านั้นครับหกวันเท่านั้นก็ประกาศลาออก จากตำแหน่งแล้วนะครับหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าลอกบทความเกี่ยวกับกองทัพปลดแอกประชาชนจีนมาจากนิตยสารฉบับหนึ่งโดยนายหยางเพิ่งรับตำแหน่งต่อจากนายเกาหัวฉูนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งลาออกเพื่อรับผิดชอบกรณีพลทหารถูกกลั่นแกล้ง ในกองทัพจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับอันนี้เป็นสำนึกรับผิดชอบเลยนะครับถ้าทำผิดก็รับผิดชอบกันออกไป ตอนนี้รัฐบาลและกองทัพกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายและความกดดันจากประชาชนแต่ความผิดส่วนตัวของผมกลับกระทบต่อเกียรติภูมิของทหารรวมถึงชื่อเสียงของประธานาธิบดีหม่าอิงจิวและและนายกรัฐมนตรีอี้หัวนะครับ นั่นเป็นคำกล่าวของหยางเป็นเหตุผลสำคัญที่เขาออกนะครับเพราะว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบนะครับว่าขณะนี้กองทัพกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายและความกดดันจากประชาชน แต่ความผิดส่วนตัวของผมกลับกระทบต่อเกียรติภูมิของทางการก็เลยลาออกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ หยางก็กล่าวระหว่างการแถลงข่าวขอโทษต่อสาธารณชนนะครับพร้อมกับแก้ต่างว่าบทความต้นเหตุเป็นผลงานของเพื่อนนักเขียนคนหนึ่งแต่นำชื่อของตนไปใช้เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าคิดทีเดียวสำหรับสำนึกรับผิดชอบ มันเป็นจริยธรรมนะครับเป็นจริยธรรมของของผู้นำต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ ที่จีนครับจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีจีนนะครับก็ ก็ มีปัญหาอะไรกันหลายๆส่วนเหมือนกันในในเขตกัน ของทะเลเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนและรัฐบาลเกาหลีเหนือนะครับได้ต่างแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจ ที่ญี่ปุ่นเปิดตัวอิชูโมอิชูโมเป็นชื่อของเรือรบพิฆาตครับเป็นเรือรบพิฆาตบรรทุกอากาศยานขนาดมหึมา สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ครับหรือราว สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับราคาสูงนะครับ อันนี้เป็นเรือรบลำใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเป็นการเพิ่มบรรยากาศตึงเครียดในในศึกพิพาทหมู่เกาะเตียวหยูหรือเซนซากุ ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเลยนะครับทางการจีนก็ระบุว่าวิตกกังวลต่อการขยายกำลังของกองทัพญี่ปุ่นครับเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อสันติภาพของเพื่อนบ้านประเทศต่างๆในเอเชียนะครับทางยังขัดแย้งกับนโยบายสันติภาพที่ญี่ปุ่นเคยสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ส่วนทางการเกาหลีเหนือครับแถลงผ่านสื่อรัฐบาลว่าญี่ปุ่นล้ำเส้นแล้วนะครับในขณะนี้และก็ฟื้นลัทธิทหารนิยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นก็เปิดเผยว่าเรือรบพิฆาตอิซุมุไม่ได้มีวัตถุประสงค์ บรรทุกเครื่องบินเครื่องอากาศยานนะครับหรือเพื่อเป็นฐานปล่อยเครื่องบินโจมตี แต่แต่มีไว้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ในพื้นที่น่านน้ำญี่ปุ่นนะครับเรือลำนี้นะครับรับน้ำหนักเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินโจมตีได้ราวสิบสี่ลำที่น้ำหนัก หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตันนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธการของแต่ละประเทศนะครับที่จะใช้ ภาวะที่ มันสามารถข่มขู่กันได้นะครับมันสามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกว่าอย่างไรนะครับต้องต้องพยายามระมัดระวังกันนะครับนี่เป็นส่วนที่ที่สำคัญที่สุดครับ ที่ภาวะที่สำคัญที่สุดของสัปดาห์นี้ก็คงจะรู้นะครับอันนี้เป็นเดือนเดือนสิงหาคม เป็นเดือนสิงหาคมก็ต้องนึกถึงสงครามโลกครั้งที่สองและการแพ้ของญี่ปุ่นในตอนนั้นจากระเบิด ปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากินะครับ ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าก็หกสิบกว่าปีมาแล้วนะครับก็ต้องถือว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานทีเดียว หกสิบแปดปีนะครับต้องบอกอย่างนั้นแล้วก็ ระเบิดแฟตแมนกับลิตเติ้ลบอยนะครับซึ่งมาจากรากฐานทฤษฎีความคิดของไอน์สไตน์เนี่ย ก็ทำให้เกิดความพินาศขึ้นในสังคมนะครับในสังคมญี่ปุ่นตอนนั้นแล้วก็ทำให้โลกนี้มีความรู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นอย่างแท้จริง บางทีลุกลามไปถึงแนวคิดของศาสนาเลยนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอีกแล้วถ้ามีพระเจ้าจริงในเหตุการณ์ร้ายแบบนั้นจะต้องไม่เกิดขึ้นครับ ช่วงสัปดาห์นี้แหละครับจึงเป็นช่วงที่มีความหมายพิเศษสำหรับชาวญี่ปุ่นจำนวนมากนะครับเนื่องจากเป็นโอกาสครบรอบหกสิบแปดปีของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ทิ้งระเบิดปรมาณูใส่เมืองฮิโรชิมา และนางาซากินะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่หกสิงหาคมและเก้าสิงหาคมตามลำดับครับแล้วก็นำไปสู่การยอมรับ นะครับในภาวะยอมจำนนของญี่ปุ่นและก็จุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเมื่อหกสิบแปดปีที่แล้ว ก็จะมีการถกเถียงกันว่าฝ่ายสัมพันธมิตรทำเกินไปหรือไม่ที่ใช้ระเบิดปรมาณูฆ่าชีวิตพลเรือนนับแสนรายนะครับแต่ที่เหลือนะครับคนที่เป็นคนหนุ่มสาวในสมัยนั้นปัจจุบันนี้ก็อายุประมาณ แปดสิบประมาณนั้นนะครับก็มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรหลายๆอย่างที่ที่เป็นผลมาจาก ภาวะข้างเคียงจากสารของระเบิดในครั้งนั้นนะครับ พอรัฐบาลในขณะนั้นนะครับรัฐบาลทหารญี่ปุ่นเป็นผู้จุดชนวนสงครามแต่ปฏิเสธที่จะยอมจำนนมาโดยตลอดก็เลยต้องโดนระเบิดปรมาณูเนี่ยแหละครับ ชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันมีทัศนคติต่อต้านสงครามนะครับเพราะ เพราะเห็นได้แล้วว่าลัทธิคลั่งชาติลัทธิคลั่งศาสนาและกระหายศึกสงครามนั้นทำให้ประเทศย่อยยับเพียงใดนะครับนี่ประเทศเราน่าจะดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับ เขาก็บอกว่ามันคล้ายกับชาวเยอรมันที่เกลียดชังอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับเผด็จการพรรคนาซีที่ปลุกระดมคนในชาติให้ไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้าน ให้ไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนอื่นจนสุดท้ายเยอรมนีก็พ่ายแพ้สงครามไปเองนะครับ น่าสังเกตว่าแทนที่สังคมญี่ปุ่นและเยอรมันจะโทษชาติศัตรูนะครับกลับยอมรับในข้อผิดพลาดของชาติตนเองในอดีตนี่คือวิถีของญี่ปุ่นนะครับวิถีบูชิโดเป็นแบบนั้นแทนที่สังคมญี่ปุ่นและเยอรมันจะโทษชาติศัตรูนะครับกลับยอมรับในข้อผิดพลาดของชาติตนเองในอดีตครับและใช้ความสำนึกผิดนี้ป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีกนะครับหลักการของญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้เสมอนะครับประวัติศาสตร์นั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงมันได้อีกแล้วครับ แต่จะสามารถตีความมันใหม่ได้อันนี้ก็เป็นแนวคิดสำคัญนะครับที่ญี่ปุ่นได้ใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อต่อการดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างดีทีเดียวครับ การซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับอดีตเช่นนี้นะครับดีกว่าการพยายามลบความทรงจำอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องฟังกันไว้เลยนะครับ การซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับอดีตเช่นนี้ดีกว่าการพยายามลบความความทรงจำนะครับหรือแกล้งว่าโศกนาฏกรรมใดๆในชาติของตนเองนั้นไม่เคยเกิดขึ้นนะครับมันมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ ชาติที่ล้างสมองให้ประชาชนเรียนรู้แต่ประวัติศาสตร์ที่ขาวสะอาดของตนเองด้านเดียวนะครับซึ่ง เอ่อลักษณะแบบนี้ต่างหากครับที่เสี่ยงต่อการซ้ำรอยความสูญเสียที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับเพราะไม่เคยมีบทเรียนร่วมกันนะครับมันต้องสร้างบทเรียนร่วมกันอย่างประเทศไทยเราเนี่ยต้องถือว่ามีบทเรียนร่วมกันมาก ย่างเข้าสู่เดือนสิงหาเมื่อไหร่ก็จะมีประเด็นแบบนี้เข้าไปสู่เดือนตุลาเราก็ต้องรู้ว่าเรามีบทเรียนร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้านะครับหรือพฤษภาธมิฬสามห้า จนถึงราชดำเนินราชประสงค์ ห้าสามอันนี้เป็นเป็นรอยจำนะครับที่มัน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 เจ็บช้ำแล้วมันก็โศกเศร้าเหลือเกินนะครับที่เราจะต้องจดจำร่วมกันเพราะฉะนั้นมันมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องคิดถึงแบบที่ญี่ปุ่นคิดนี่แหละครับหกสิบแปดปีของฮิโรชิมานางาซากิ พวกเขาซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับอดีตนะครับมันก็ดีกว่าการพยายามที่จะลบความจำหรือแกล้งว่าโศกนาฏกรรมใดๆในชาติของตนเองนั้นไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ สิ่งนี้จะนำไปสู่การเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะเจ็บปวดในช่วงขณะนี้ผมก็จบลงตรงนี้จนได้แหละครับว่า บ้านเราก็เงียบเมื่อวานนี้ผมผ่านราชดำเนินประมาณทุ่มกว่าๆเงียบกริบนะครับตั้งแถวมันเงียบจริงๆครับเงียบแบบว่าทุกคนก็คงจะกลัวหรือมันอะไรก็แล้วแต่หรือคำเตือนที่บอกว่าจะไปถนนสายนี้ก็เลยทำให้ถนนสายนี้เงียบกริบแต่ตอนแรกผมนึกว่าคนจะเต็มรถจะติดนะครับแต่จริงๆแล้วครับเงียบสนิทไม่มีอะไรเลยมันมันเงียบเกินไปครับผมจำภาวะเหตุการณ์ตอนสาม พฤษภาสามห้าได้ว่าก่อนจะมีเหตุการณ์ร้ายเนี่ยมันก็เงียบเงียบมากนะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่าขอให้มันเงียบแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นมันดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเงียบงันแล้วมันมีอะไรแฝงอยู่เนี่ยมันก็น่ากลัวอันนี้คือเรื่องราวที่ ยอมโทษตัวเองเสียดีกว่าที่จะโทษอะไรอย่างอื่นที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เรา ให้เรารอดนะครับแต่จริงๆแล้วประเทศชาติจะไม่รอดอันนี้แย่แย่ยิ่งกว่านะครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงครับวันนี้เวลาพบโลกหมดลงแปดสิงหาคมนะครับดูญี่ปุ่นไปดูทาหรณ์แต่เปรียบเทียบกับบ้านเรานะครับว่ามันมันจะสามารถช่วยช่วยให้เรารอดจากไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ได้มากน้อยเพียงไหนนะครับพบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้ผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
พบโลก